สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก่อนหมดอีเวนต์ ก็อย่าลืมไปแลกของกันนะฮะ วันนี้ผมก็ไม่รู้จะแลกอะไรละ อันนี้มันถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย แคนดี้เนี่ย ถึงวันที่ 25 นะฮะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็หาไม่ได้เลย หายากชิบหาย ได้อีกตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปรวมให้ดูแล้วกันว่าวันนี้ผมจะได้ ฮาโลวีนธรรมดาหรือว่าดาร์คฮาโลวีนฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ไปอัปเกรดก่อน อยู่ไหนนะ นี่นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้อง ไปอัพมัน โอ้ยหายากเว้ย โอ้โหมันขึ้นยากขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหขึ้นยากเหมือนกันแฮะ 23 นะครับ ยังไม่เต็ม เดี๋ยวจะลองเปิดแพ็คที่มีอยู่แล้วกันนะ ว่า มันจะพอมีดวง <laughs> ได้อีกไหม เนี่ยมันเปิดหายากมากนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ ผมคนหนึ่งนะครับที่ยอมแพ้มาแล้ว <laughs> ไม่รู้จะหายังไงอ่ะ มันหายากจริงอ่ะ เปิดแพ็ค นะพรีเมียม 30 มันก็ไม่คุ้มนะครับ โอ้ย เจ็บหนักครับอีเวนต์นี้ อันนี้เป็นอะไร อีก2ใบ ยากกันเลยทีเดียว อยู่ไหนวะ นี่นะครับ เจอแล้ว โอเค ทีนี้ไปรวมนะฮะ อ่ะ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน ระหว่างตัวธรรมดากับ ตัว ดาร์กนะครับ นี่นะฮะ รวมกับ S อะไรก็ได้นะครับ มีลุ้น2ตัวนะฮะ ถ้ามีฟักทองเนี่ย เอาไปรวมกับเนี่ย ตัวเนี้ย ตัว S ธรรมดาเนี่ยจะได้ดาร์กเลยนะครับ แต่ผมไม่มีฟักทอง แม่ง หายาก มีแต่ฟักทอง A บวกนี่แหละ เฮ้ย A นะครับ อ่ะ ได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละ นะ รวม ปึ๊บ ตัวไหนดีอะ ไวลิสละกัน อ๋อ ธรรมดานะฮะ ตัวนี้ โอเค นะครับ หาได้ตัวเดียว อีเวนต์นี้ <laughs> อ่ะ ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่านะ ตัวนี้ ลืมไปแล้วความสามารถมันอะไร ตกพื้นที่ โอกาสเป็น 18% นะครับ ค่าผ่านทางคูณ2 เพิ่มขึ้น 3% เมื่อ <laughs> ไม่แสดงผล มันอ่อนอยู่นะ ตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็หลุมดำนะครับ สร้างหลุมดำ 50% โอเคนะครับ แล้วเจอกัน อีเวนต์ วันนี้นะครับ บ่าย 3 โมง นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าอีเวนต์อะไรจะมานะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวดูแล้วกัน อีเวนต์ใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับ